Hello guys what's up dude โอเคฮะ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมต้นไม้สตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะครับอาฮะทุกคน และในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวอ่าบัตรลายใหม่ให้ทุกคนดูนะอ่าบัตรลายนี้นะครับ มันก็มีชื่อว่า Cobra นะทุกคนอ่าถ้าตามในตำนานแล้วนะครับ อ่าบัตรลายนี้นะมันจะเรียกว่ายามาโตโนะโอโรจินะก็คือตำนานงูแปดหัวนั่นเอง แต่ถ้าเป็นตำนานทางฝั่งยุโรปนะครับเขาจะเรียกงูแปดหัวว่าไฮดรานะทุกคน เออเป็นไงโคตรเฟี้ยวอะ โอเคฮะ บัตรลายนี้นะครับจะมีโอกาสออกอยู่ที่หนึ่งทับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะทุกคน โอ้โหกะไม่ให้สุ่มกันเลยใช่ไหมครับเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ up โอ้โห คนสุ่มก็ท้อเป็นนะครับ จี เอ็ม โอ้โห ท้อเลยอ่ะ กว่าจะได้สองอันนี้มาคือแบบหมดไปห้าหกร้อย spin เลยนะโห แบบโคตรโคตรน่าเลือดอ่ะทุกคน <laughs> เอ้ย ทุกคนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาทำอะไรหมาผมอะทุกคน ไอ้กี้ไม่นะ ไอ้กี้ ตูดมึงไปแล้ว <laughs> ทำอะไรกันครับเนี่ย <laughs> โอ้ไอ้กี้ผมไปแล้ว โดนเปิดซิงไปเรียบร้อย <laughs> โอ้โห ดูหน้ามันดิ หน้ามันดิ โอ้โห หน้ามันฟินเหลือเกิน <laughs> โอเคฮะ เข้าเรื่องกันดีกว่านะทุกคน อ่า ก่อนอื่นเลยเราก็มารู้จัก skill ของเขากันก่อนเลยดีกว่านะ skill ของเขาไปที่ bloodline นะ แล้วก็มาที่ อ่า skill แรกนะครับ จะมีชื่อว่า Thunder Rush นะทุกคน แล้วก็ใช้จักระอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน cooldown ยี่สิบสาม วิ อันต่อมานะครับ Cobra Bite ใช้จักระอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน cooldown ยี่สิบ วินะฮะ แล้วก็อันที่สามนะครับ Venom Pit ใช้จักระอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน แล้วก็ cooldown สามสิบห้า วินะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเขามีโหมดมาให้เราเล่นกันด้วยนะ เออ เป็นยังไงโคตรดี โอเคนะทุกคนเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ แล้วก็เปิดโหมดกันเลยดีกว่านะ ช้าแล้วก็ไม่เปิดโหมดมาแล้วนะฮะ อ่า ลักษณะทางกายภาพนะ ภายนอกก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะทุกคน เนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะ แล้วก็อืมถ้ากันครับ ถ้ากันก็ปกติเลย แล้วก็ถ้า หลบ ถ้าหลบก็ปกตินะฮะ ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ อืม ถ้ากันล่ะ ถ้ากันก็ปกตินะทุกคน ใช่ ปกติเลย แล้วก็ต่อมาก็การตีธรรมดานะครับ ตีธรรมดาปึ๊บ เฮ้ยทุกคน ตีธรรมดาจะติดพิษนะ ดูดิ เฮ้ย เออ ติดพิษ ติดพิษ แล้วก็ทำ damage เอ โอ อี ดอกละ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ นี่ เฮ้ย เออ ลักษณะในการตีนะทุกคน มันจะมีงูหลายตัวมากเลยนะครับ ออกมาจากแขนเสื้อของเรานะดูนะ ปืบนี่ ปืบนี่ มันจะเป็นตัวเขียวๆอะทุกคน ตีชุดหนึ่งก็ได้นะครับ ปับปับปับ <laughs> โอ้โห ล่วงไปหนึ่งนะฮะ แล้วก็มันติดพิษด้วยทุกคน เฮ้ย โคตรดีอ่ะ ดีอยู่นะ เออ ดีดีดีทุกคน ดีครับ โอเค ทุกคน เรามาดูในเรื่องของ stat กันบ้างดีกว่านะ stat นะครับ จะบวกจักระอยู่ที่ สองพันสองร้อย นิน สองพันสี่ร้อย หมัด สองพันสองร้อย แล้วก็เลือด สองพัน นะฮะทุกคน คือว่า อ่า stat นะครับ เขาก็บวกอยู่ที่ สองพัน กลางๆนะ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ โอเคฮะ เรามาดู skill คลิกขวา Q กันก่อนเลยดีกว่านะ คลิกขวาแล้วก็กด Q ครับ อ่า คลิกขวากด Q นะ มันจะเป็นการ อ่า เอางูในแขนเสื้อของเรานะครับ ทิ่มเข้าไปหาศัตรูนะ แล้วก็ศัตรูนะครับ จะกระเด็นไปข้างหลังนะ ทุกคนดูใหม่นะ ปืบ อ่า ประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อมานะครับ ก็คือ skill คลิกขวา C นะทุกคน คลิกขวา C กดเลยนะฮะ เฮ้ย ยามาตาโนะโอโรจิมารุฮะ ทุกคน นี่ ตำนานงูแปดหัวนะ ยิงไปเลย การโจมตีนะฮะทุกคนก็จะเป็นการเรียก อ่า ยามาตาโนะโอโรจิ งูแปดหัวออกมานะ แล้วก็จะเป็นการยิงพิษรัวๆนะทุกคนดูดิ แล้วก็ตอนเขาเหยียบอ่ะ มันก็จะทำ damage ห้าพันสี่สิบ นะ เออ เฮ้ย เอาเรื่องนะ แล้วก็ข้อดีของเขาเลยก็คือ มันสามารถขึ้นโหมดได้เรื่อยๆเลยนะทุกคน คือเท่าที่ผมลองขึ้นมานะครับ มันสามารถขึ้นได้สูงสุดประมาณเจ็ดรอบเลยนะ คือแบบต่อเนื่องเลยนะทุกคน อันเนี้ยเจ็ดรอบแบบต่อเนื่องเลย เนี่ยทุกคนดูดิ ผมลงมาผมก็สามารถขึ้นต่อได้แล้วอะ เออ เป็นไง โคตรดีอะ ดีจริงนะทุกคน แต่ข้อเสียของเขาเลยก็คือ เอ็ม ดี นะครับ มันจะหมดเร็วมากเลย ทุกคนสังเกตไหม เนี่ย เอ็ม ดี ผมหมดแล้วแป๊บเดียวเองอะ ผมยังไม่ทันได้รีวิว skill หรืออะไรเลยนะ เออ ดูดิ หมดโคตรไวอะ ข้อเสียของเขาเลยนะ แต่ข้อดีก็คือมันสามารถขึ้น skill mode ได้รัวๆเลยไง อ่า ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ รี เอ็ม ดี โหมดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาลองดู skill วี บี เอ็น กันบ้างนะครับ ก็คือ skill หนึ่ง skill สอง แล้วก็ skill สามนะทุกคน skill หนึ่งนะครับ กดไปเลย ชาร์จแล้วไงครับ จึง อ๋อ เฮ้ยทุกคนทำไมมันง่อยจังอ่ะ เออ skill นี้นะ มันจะโจมตีแค่คนเดียวเองเหรอ เมื่อกี้มันขึ้น สามหมื่นสอง ฮิตนะครับ แล้วมันก็โจมตีแค่คนเดียวเองอะ ลักษณะการโจมตีของเขานะครับ ก็จะเป็นการเหมือนมันเป็นลำแสงอะทุกคน เหมือนมันจะเป็นงูหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ อ่ะ แล้วมันก็ทิ่มใส่ศัตรูนะครับ เมื่อกี้ มันก็จะง่อยๆเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูใหม่นะ ดูใหม่ ปึ๊บ เนี่ยทุกคน ใช่ <laughs> มันเป็นการโจมตีเดี่ยวอ่ะแล้วก็ไม่ติดสถานะอะไรเลยอ่ะเฮ้ยได้หรอโอเคฮะไปต่อเลยดีกว่า skill สองนะครับกดเลยเอ้ยทุกคน skill สองมีประโยชน์ skill สองมีประโยชน์ เอ่อระยะโคตรไกลอ่ะอ่ะข้อดีของเขาเลยคือระยะไกลนะแล้วก็มันติดพันธนาการด้วยนะทุกคนเวลาเราแกว่งเมาส์นะครับแกว่งเมาส์ไปหาศัตรูใครที่โดนงูเราเข้าไปก็จะติดพันธนาการนะมันจะมีลักษณะมีงูขึ้นมาพันรอบตัวศัตรูนะเดี๋ยวทุกคนดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะปึ๊บอ่านี่ทุกคนดูครับอ่ามันจะติดกระเด็นด้วยนะติดกระเด็นแล้วก็มีงูพันอยู่รอบตัวศัตรูเลยนะครับโอ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยผมบั๊กเอ้าเอาแล้วตกแมป เออทุกคนผมก็ลืมบอกไปนะว่าโหมดเนี้ยมันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นมากเลยนะทุกคนเนี่ยสังเกตดูดิวิ่งโคตรเร็วอ่ะเออโคตรดีเฮ้ยดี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 อ่ะต่อมานะครับมาดูกัน skill ที่สามบ้างดีกว่านะ skill ที่สามนะครับเสกงูออกมาอ่าทำทำ damage hit ละสามหมื่นนะทุกคนแต่ว่างูอันเนี้ยมันจะทำการขึ้นมาแล้วก็คาบศัตรูไว้นะครับอ่าเป็นการพัฒนาการนะทุกคนแต่ว่ามันข้อเสียเลยนะที่ผมสังเกตดูอ่ะมัน skill มันจบเร็วมากเลยอ่ะมาเร็วไปเร็วนะแล้วก็ cooldown นานด้วยนะทุกคนเออใช่มัน cooldown นานอ่ะแล้วก็ <laughs> มันมาเร็วไปเร็วด้วยอ่ะทุกคนคือมันมันไม่ค่อยเหมาะกับการ พี วี พี นะใช่ใช่เอาไปเล่นแบบไปป่วนเพื่อนได้อยู่นะทุกคนอ่านี่ครับนี่ก็คือ skill สองนะนี่นี่เป็นไงโอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่าแล้วก็ต่อมานะครับก็คือ skill ที่สามนะทุกคนเรียกงูออกมาทำ damage hit ละสามหมื่นนะนี่จะเป็นการคาบนะครับเฮ้ยมีสี่หมื่นโผล่มาด้วยเฮ้ยก็แรงอยู่นะแต่ว่า skill มันมาไวไปไวเกินไปนะใช่มันมันเลยดูง่อยไปเลยทุกคนแต่จริงๆมันก็ดีแหละแต่มันมาไวไปไวเกินอ่ะอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาลองทดลองอะไรให้ทุกคนดูนะผมจะลองเปิดโหมดนะครับแล้วก็ลองเรียกยามาตาโนะโอโรจิงูแปดหัวออกมาดูนะว่ามันจะสามารถอ่าขึ้น skill mode ได้กี่รอบนะครับโอเคฮะเดี๋ยวผมเปิดโหมดปุ๊บแล้วผมจะเรียกงูแปดหัวออกมาเลยนะครับแต่ผมไม่รู้นะว่าในอนิเมะงูตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับใครรู้ก็สามารถบอกผมได้นะอ่าอันนี้คือรอบที่หนึ่งนะฮะทุกคนรอบที่หนึ่งมันทำ damage ติดพิษอะทุกคนโคตรดีอะแล้วมันทำ damage แรงด้วยนะใช่แต่ข้อเสียของมันนั่นแหละอย่างที่ผมบอกอะมันโหมดมันโหมดเร็วเกินไปนะฮะอ่านี่ก็คือ skill รอบที่สองแล้วนะอ่านี่คือรอบที่สองแล้ว damage โคตรเอาเรื่องอ่ะอ่าแล้วก็รอบที่สามนะฮะเออคือมันฟาร์มดีนะทุกคนผมผมบอกเลยว่ามันฟาร์มอ่า quest story โหดมากเลยนะไอไอไองูแปดหัวตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าในอนิเมะมันชื่ออะไรอ่ะเออ นี่เออมัวแต่พูดผมก็ <laughs> เฮ้ยทุกคนผมลืมแล้วอ่ะนี่รอบที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ เฮ้ยมัวแต่พูดอ่ะเออรอบที่เท่าไหร่แล้ววะ ตายแล้ว ตายแล้วไม่ใช่แล้ว โอ้โหพูดจนลืม <laughs> โอ้ยทุกคนผมขอโทษด้วยนะคือถ้าใครนับอยู่ก็ขอขอบคุณมากเลยนะทุกคน <laughs> นี่นะครับก็คืออ่าจำนวนทั้งหมดที่มันสามารถทำได้นะทุกคนเออ เมื่อกี้ผมพูดจนลืมจริงๆนะผมขอโทษด้วย <laughs> เออใช่ใช่ผมผมผมขอโทษนะ โอเคฮะทุกคนถึง skill ของอ่า Cobra นะครับเขาจะง่อยนะแต่ว่ามันมีอีกหนึ่งอย่างนะทุกคนที่มันไม่ง่อยนะครับผมบอกเลยนะว่ามันคือคาถาสัมภเวสีคืนชีพนะครับเออทุกคนคือว่ามันจะเป็นการเรียกโลงศพขึ้นมาคือในเกมมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะทุกคนคืออ่าในการใช้นะครับไม่ต้องมีอะไรมากเลยก็ให้ทุกคนเปิดโหมดใช่ไหมแล้วเมื่อไหร่ที่มีคนมาฆ่าเราใช่ปะพอเราตายอ่ะมันจะทำการเสกโลงศพออกมาจากพื้นนะครับแล้วก็เราก็จะได้ชีวิตมาอีกหนึ่งชีวิตนะทุกคนเหมือนกับโหมดดันโซเลยนะใช่เหมือนโหมดดันโซเลยแต่ว่ามันก็มีข้อเสียก็คือ cooldown ห้านาทีเหมือนกันเลยนะครับย้ำนะครับว่า cooldown ห้านาทีแต่ก็ถือว่าคุ้มค่านะที่เราได้ชีวิตมาเพิ่มอีกหนึ่งชีวิตเลยนะทุกคนแล้วก็มันจะทำการบวกเลือดให้เรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช่มันจะได้อยู่ที่สักประมาณ สองแสน กว่าอะไรประมาณนี้แหละฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณกับน้องทีมงานนะครับผมกระโดดปุ๊บแล้วเดี๋ยวน้องทีมงานเขาจะตีผมนะอ่าเดี๋ยวดูนะทุกคนพอผมใกล้ตายอ่ะมันจะมีโลงศพออกมานะครับอ่าดูเลยนี่ผมให้สัญญาณแล้วนะครับนี่ทุกคนดูนะครับรอดูรอดูโอเคครับทุกคนสังเกตนะครับตอนนี้ผมใกล้ตายแล้วนะพอตายปุ๊บมันจะมีโลงศพออกมานะทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นปะเห็นปะมันมีโลงศพขึ้นมานะฮะเป็นไงโอ้โหแล้วดูเลือดดิสองแสนเก้าโอ้โห โคตรเฟี้ยวอ่ะเออเป็นไงสัมภเวสีคืนชีพนะทุกคนถึง skill เขาจะง่อยนะแต่ว่าประโยชน์เขาคือตรงนี้นี่แหละทุกคนคือความ peak ของเขาเลยนะโอเคฮะทุกคนรีวิว Cobra ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ